สวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ขาน้องขออนุญาตฝากช่องทางในการติดต่อเช่าบูชาพระนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหน EP ไหนนะคะ สามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ 0614900116 ได้เลยค่ะพี่ๆเบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะ ถ้ามีองค์ไหนที่ชมแล้วชอบชมแล้วใช่ถูกใจอยากจะปิดพระจากทางร้านน้องไปก็สายด่วนสายตรงมาที่เบอร์โทรน้องได้เลยนะคะ น้องจะเน้นย้ำค่ะพี่แจ้งกันในทุกคลิปทุก EP เนาะว่าพระน้องได้มาหลากหลายที่มานะคะ หลากหลายคณาจารย์ค่ะพี่ขาต่างที่มาต่างวาระกันนะคะ อยากให้พี่ๆทุกท่านเลือกชมให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ละเอียดถี่ถ้วน ก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาพระจากทางร้านไปนะคะ น้องเองนำมาเปิดในราคาแบ่งปันนี้บางองค์อาจจะทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างเนาะวันนี้เปิดอยู่ที่1องค์400 บาท3องค์1,000 บาทนะคะพี่ๆค่ะ ชอบหรือถูกใจองค์ไหนก็สามารถสายด่วนสายตรงหากันได้เลยค่ะพี่ขา เดี๋ยวเริ่มองค์แรกรายการแรกค่ะพี่ชอบองค์ไหนก็แจ้งหมายเลขกันมาได้เลยนะคะ องค์แรกรายการแรกเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ สมเด็จเนื้อเดิมๆนะคะเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆค่ะเก่าเดิมสวยเดิมเนาะ องค์นี้รายการนี้นะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ขอที่400 บาทเท่านั้นพอค่ะพี่1องค์400 บาทนะคะ สมเด็จรายการแรกจัดไปที่400 บาทนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปลำดับที่2นะคะพี่ๆค่ะเป็นพระสมเด็จลำดับที่2นะคะ องค์นี้นะคะเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะ หน้าสวยเสียงสวยแบบนี้เลยนะคะ ลำดับนี้รายการนี้ขอที่400 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆ400 บาทเท่านั้นพอนะคะ หน้าสวยเสียงสวยค่ะพี่แขนลึกฐานชัดเลยเนาะลำดับต่อไปรายการที่3ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะ องค์นี้ก็คือ ผิวเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้รายการนี้ขอที่400 บาทค่ะพี่ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะพี่ๆ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่องค์ที่4นะคะ พระสมเด็จองค์ที่4นะคะพี่ค่ะ ผิวพรรณประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆผิวพรรณประมาณนี้เลยเนาะ เก่าเดิมสวยเดิมค่ะพี่ค่ะ เก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่เนาะรายการนี้นะคะ ขอที่400บาทเท่านั้นค่ะพี่400บาทนะคะ องค์นี้รายการนี้เนาะพระสมเด็จรายการที่4นะคะ400บาทค่ะพี่1องค์400 3องค์พันค่ะพี่ค่ะ ไปกันต่อที่ลำดับที่5นะคะพระสมเด็จรายการที่5ค่ะพี่ เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้นะพี่นะเนื้อหาประมาณนี้นะคะขอที่400บาทพอค่ะพี่ค่ะ400บาทนะคะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะคะชมรูปภาพยังไม่ชัดสามารถทักสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆลำดับต่อไปองค์ที่6นะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ขา ผิวเดิมๆนะคะเนื้อเดิมๆไปพร้อมกรอบแบบนี้นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังกันค่ะพี่ๆค่ะได้ไปตรงปกแน่นอนไม่มีผิดหวังกันเลยนะคะองค์นี้รายการนี้นะคะพระสมเด็จค่ะพี่เกศชัยโยองค์นี้นะคะขอที่400บาทพอค่ะพี่ค่ะ400บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่ค่ะองค์นี้เนาะ เก่าเดิมสวยเดิมประมาณนี้เลยนะคะ เส้นลึกๆชัดๆนะคะพี่ค่ะเส้นลึกๆชัดๆเลย เปียกทองด้านหน้าแบบนี้เนาะพี่ๆเนาะองค์นี้รายการนี้ไปที่400บาทพอค่ะพี่ค่ะ400บาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ๆลำดับต่อไปรายการต่อไปเนาะเป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะองค์นี้สมเด็จเช่นกันขอโทษนะคะพี่องค์นี้เป็นพระรูปหล่อค่ะพี่ค่ะรูปหล่อเนาะหลวงพ่อเขียนพิมพ์หน้าลิงค่ะพี่ รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเขียนหน้าลิงนะคะ รายการนี้องค์นี้ขอที่400บาทพอค่ะพี่ค่ะไปพร้อมกรอบเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะคะ เก่าเดิมสวยเดิมค่ะพี่รูปหล่อลอยองค์เนาะเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆนะคะพี่ขา ลำดับต่อไปรายการที่9ค่ะพี่ เหรียญหล่อนะคะองค์นี้เนาะ ลำดับที่9นะคะเลี่ยมกรอบ เลี่ยมกรอบแบบเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะรายการนี้นะคะ ขอที่400บาทพอค่ะพี่ค่ะ400บาทนะคะไปพร้อมกรอบอย่างนี้เลยนะคะพี่ค่ะเส้นสายลายยันอักขระชัดเจนแบบนี้นะคะลำดับที่9ค่ะพี่ ไปกันต่อที่ลำดับที่10นะคะเป็นเหรียญหลอก กระหนกข้างแบบนี้เนาะหลวงปู่โตะนะคะเหรียญหลอกกระหนกข้างหลวงปู่โตะแบบนี้ค่ะพี่หลังเจดีนะคะที่พี่ๆคะหลังเจดีเลยปี253 2519ค่ะพี่ เหรียญหล่อนะคะเหรียญหล่อหลังเจดีนะคะพี่ๆค่ะลายกระหนกข้างแบบนี้เนาะน้องขอที่400บาทพอค่ะพี่400บาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะองค์นี้รายการนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ปิดตาหลังแบบนะคะได้ไปเดิมๆแบบนี้นะคะไม่ผิดหวังกันเลยค่ะพี่ค่ะรับรองว่าตรงปกแน่นอนค่ะพี่ค่ะตรงปกถูกอกถูกใจแน่นอนนะคะ องค์นี้รายการนี้นะคะพี่ๆค่ะน้องขอที่400บาทพอค่ะพี่400บาทนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เนาะรับรองว่าพี่ๆได้ไปไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะได้ไปตรงปกแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะพระปิดตานะคะพี่ๆค่ะลำดับที่11นะคะ ไปกันต่อที่ลำดับที่12ค่ะพี่ องค์นี้นะคะปิดตาหลังยันค่ะพี่ค่ะ เก่าเดิมสวยเดิมเลยนะคะ รายการนี้องค์นี้น้องขอที่400บาทพอค่ะพี่ค่ะปิดตาหลังยันเนาะ ไปกันต่อที่ปิดตาหัวจรวดค่ะพี่ ไม่ค่อยพบเจอเหมือนกันนะพี่นะรายการนี้เนาะ ขอที่400บาทนะคะพี่ๆค่ะ400บาทพอค่ะพี่ ลำดับนี้รายการนี้เอาไปที่400 บาทพอค่ะพี่ค่ะ400 บาทนะคะ รายการต่อไปจะเป็นรูปหล่อลอยองค์ค่ะพี่หลวงพ่อเดิมนะคะหล่อลอยองค์หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ ผิวเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะได้ป้ายเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้รายการนี้เนาะรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเดิมนะคะขอที่400 บาทพอค่ะพี่400 บาทเท่านั้นนะคะได้ไปไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะพี่ขามีบริการจัดส่งปลายทางเนาะ ปลายทางมีค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทเท่านั้นค่ะพี่หากพี่ๆท่านใดพร้อมโอนเลยนะคะจะส่งฟรีค่ะพี่1องค์400 บาท3องค์ 1,000 บาทนะคะ รายลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะลำดับต่อไปจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่พ่อบุญค่ะพี่ปิดตาหลวงปู่บุญนะคะ องค์นี้รายการนี้น้องขอที่400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ400 บาทนะคะปิดตาหลวงปู่บุญค่ะพี่เดี๋ยวดูใต้ฐานก่อนเนาะนี่ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ขา รายการต่อไปจะเป็นเหรียญจอบค่ะพี่เหรียญจอบเนาะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะ ที่ระลึก2 4ไม่แน่ใจนะพี่นะเลขอะไรเนาะเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อไปนะคะพี่ขาเก่าเดิมสวยเดิมเนาะเหรียญหล่อโบราณนะคะรุ่นนี้จะเป็นเหรียญจอบเล็กนะคะพี่ขา องค์ไม่ใหญ่นะพี่นะ รายการนี้องค์นี้น้องขอที่400บาทพอค่ะพี่ค่ะ400บาทนะคะเหรียญจอบเนาะหัวมีรูนะพี่นะรุ่นนี้เนาะเหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นเหรียญปิดตานะคะปิดตา เส้นสาลายยันนะคะคราบเก่าๆเดิมๆนะคะหลังอักขระต่างๆค่ะพี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการนี้น้องขอที่400บาทพอค่ะพี่ค่ะ400บาทนะคะ ได้ไปนะคะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะขอที่400บาทพอนะคะพี่ๆค่ะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะเป็นนี้เลย พระอุปชาแขกนะคะ วัดบางปลาค่ะพี่พระอุปชาแขกวัดบางปลานะคะเหรียญลมดำค่ะพี่ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะคะหลวงพ่อหลวง พระอุปชาแขกนะคะหลังยันค่ะพี่ปี2488นะคะ องค์นี้รายการนี้ใครชอบใครถูกใจนะพี่นะจัดไปกันได้เลยค่ะพี่คะ พร้อมโอนหรือปลายทางแจ้งน้องมาได้เลยนะคะพี่ องค์นี้รายการนี้เนาะเก่าเดิมสวยเดิมนะพี่นะรายการนี้นะคะพี่ค่ะเก่าเดิมสวยเดิมเลยนะคะรายการนี้ขอที่400บาทนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นเหรียญหล่อค่ะพี่ เหรียญหล่อนะคะ หล่อโบราณนะพี่นะเนื้อทองเหลืองนะคะพี่ค่ะเหรียญหล่อโบราณเนื้อทองเหลืองนะคะ เหรียญหล่อโบราณเนาะพี่เนาะรายการนี้ใครชอบใครถูกใจนะคะจัดไปได้เลยค่ะพี่ขาน้องขอที่400บาทพอนะคะพี่ๆ400บาทนะคะเหรียญหล่อโบราณเนาะองค์นี้เนาะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนแจ้งมาได้เลยค่ะพี่ขา หรือว่าถ้าบางทีพี่ๆโทรมาช่วงกลางวันนะคะน้องอาจจะรับสายช้าไปบ้างเนาะพอดีน้องเองทำงานประจำด้วยนะคะ องค์นี้รายการนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อทาค่ะพี่ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ รายการนี้องค์นี้เอาไปที่400บาทพอค่ะพี่ค่ะ400บาทนะคะหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่ ไปกันต่อที่ลำดับต่อไปนะคะเป็นพระเนื้อดินค่ะพี่ขา พระผงสุพรรณนะคะไม่แน่ใจนี่พิมพ์หน้าแก่หรือเปล่านะพี่นะ <coughs> เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อเดิมๆนะคะผิวเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเนาะได้ไปไม่ผิดหวังเลยนะคะ รายการนี้องค์นี้น้องขอที่400บาทพอค่ะพี่1องค์400 3องค์ 1,000 บาทนะคะพี่ๆค่ะได้ไปตรงปกแน่นอนนะคะพี่ๆค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะเหรียญสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆค่ะเหรียญสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยเนาะ รายการนี้นะคะปีพ.ศ. 2521ค่ะพี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการนี้องค์นี้เอาไปที่400บาทพอค่ะพี่ค่ะ400บาทนะคะ ไปกันต่อที่นี่เลยค่ะพี่เป็นพระลีลานะคะ อ่ะพระลีลากราบขออภัยค่ะพระล่วงค่ะพี่พระล่วงหลังรางปืนองค์เล็กนะคะพี่ๆค่ะพระล่วงหลังรางปืนองค์เล็กนะพี่ๆนะรายการนี้เนาะเนื้อสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะเนื้อสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้รายการนี้เนาะหลังชัดแบบนี้นะน้องขอที่400บาทพอค่ะพี่1องค์400 3องค์พันนะคะได้ไปเดิมๆแบบนี้ไม่ผิดหวังกันแน่นอนค่ะพี่จ๋ารายการนี้องค์นี้นะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นตะกรุดเนื้อเก่าค่ะพี่ตะกรุดเนื้อเก่าเนาะผิวเดิมเนื้อเดิมแบบนี้เลยนะพี่นะเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้องค์นี้น้องขอที่400บาทพอค่ะพี่400บาทนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนทักน้องได้เลยค่ะพี่ค่ะในคลิปวิดีโออาจจะยังไม่ชัดนะคะรายการนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็นพระ เป็นตะกรุดค่ะพี่แผ่นทองเหลืองม้วนแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ตีปลายบานมาแบบนี้นะคะ องค์นี้รายการนี้น้องขอที่400บาทค่ะพี่ขา400บาทนะคะตะกรุดดอกนี้เนาะ ลำดับสุดท้ายของ EP นี้ค่ะพี่จะเป็นตะกรุดค่ะพี่ นี่ ถักมาแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเนื้อแผ่นทองแดงม้วนแบบนี้นะคะ พี่ขาได้ไปเดิมๆแบบนี้เลยนะ อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจเช่าบูชาก็แจ้งกันมาได้เลยค่ะพี่รอยจานเต็มดอกเลยนะคะสำหรับดอกนี้นะคะพี่ขอที่ 400 บาทค่ะพี่เปิดอยู่ที่ 1 องค์ 400 บาท 3 องค์ 1,000 บาทนะคะพี่ขาได้ไปเดิมๆไม่ผิดหวังกันเลยค่ะพี่บอกได้เลยว่าได้ไปตรงปกแน่นอนสำหรับองค์นี้รายการนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ 1 องค์ 400 3 องค์พันนะพี่นะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแจ้งน้องมาได้เลยนะคะ อยากดูองค์ไหนเพิ่มเติมนะคะพี่ๆขาสำหรับวันนี้ EP นี้นะคะ น้องหยิบพาให้พี่รับชมครบทุกรูปทุกองค์ทุกรายการแล้ว น้องต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ขาหากให้ข้อมูลองค์ไหนผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ EP นี้วันนี้กราบสวัสดีค่ะ